เขาดูก่อน
มังมี่รันก็ได้นะ
อาสล็อปมี
เขามีป่าเลสฟอเรส
เอ๊ะเขามีออมอนแล้วก็
เอียวไม่เอาออมอนออมอนแม่งกระตุกไอสัตว์
ตะปู แล้วก็ที่เป็นสโตรส
น้องหาย
น้องออกไปเลย
แล้วก็ ด่านด่านของพี่บ่วง บ่วงฟูบ่วนบ่วนฟูฝุ่นกลางที่อะไรหนังสือทำอาหารของคุณยายก็มี
สายส่องครับได้ไว้สายส่อง โอ้โหโอ้โห
อุ้ยได้ด่านนี้เขาชอบ
ด่านอะไรวะ
ด่าอะไร
ด่านฟาร์ม
ที่รูปหัวใจอ่ะด่านฟาร์มอะเขาชอบ
อ๋อใครเขาเอามาวะ เดอะไว้เหรอ นี่พระเจ้าเป็นใจให้เราเว้ย พระเจ้าเป็นใจให้เราไปแขวนหมู
ทานทร
ทานทรมาน
ฮันเตอร์คือ
มาน
ปิงป่องเอ้ยไม่ใช่ Trapper Trapper โอ้ยแหลก
ฉันอยู่ฟาร์มข้าวโพดเออ
Trapper Trapper โอ้ยแหลก Trapper อยู่บ้านใหญ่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 
อยู่ฟาร์มข้าวโพดค่ะ
มาหาฉัน
ฉันอยู่บ้านเล็ก
มาหาฉันมาหาฉัน
เขาอยากได้อยากโดน
มารักคนมีตาดำเว้ย
มันวางแถบมันวางแถบตรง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 มันวางแถบธรรมชาติ
What the fuck
Original Tag
ใครพาพ่อมา พ่อมากับกูเนี่ย
ไม่มีใครพาเขามาแกพาเขามาอีก
พ่อพ่อพังเครื่องฉัน
ไอ้โหลแถบ แปะ แปะ
พ่อพังเครื่องฉันพ่อจะตีฉัน พ่อพ่อบูลลี่ฉัน
พ่อ เนี่ยทำไมทำไมมันชอบกระตุกวะ
พ่อแม่รังแกฉันช่วยด้วย
วนวนจู้กับใครอยู่อะ
จูกูเนี่ยแหละโอ๊ยทำไมทำไมใช้ไฟฉายไม่ได้อ๋อ ช่วยกูด้วย
ฉันถอนฮุกตรงไล่ข้าวโพดนะจ๊ะ
รอยยิ้มบานบานพอทำให้ใครใจบางได้ไหม ไม่รู้ต้อง
ไม่รู้ต้อง
วน
ทำยัง
ทำยังไง
วน
ไงเมื่อลงเธอไป
วน
ทั้งใจแล้ว
โอ้โหเปลเปรัวมาก
แวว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 
สองไม้ครับ
รัวมาก
เป เป
เป
อย่าบูลลี่กู ไม้หมู
ฮันเตอร์ฮันเตอร์แม่งเดินโคตรทื่อ
ไม้หมู ไม้หมู
อย่ามาใกล้ไม้หมู
ไม้หมู ไม้หมู ไม้หมุน
ไม่เอาไม้หมู
ไม้หมู
ไปไกล
มันรักกูมึงไม่เอามันไม่เอามึงหรอกมันรักกูมากมันรักกูทากทากเลยเนี่ย
ก็มองตาดำใส่มันมันไม่ยอมมาเลย
ๆมันรักเบลจัดอะ
มันเดินวนแบบโง่
มึงรักกูทากทากเลยใช่ไหมรักกูทากทากเลยใช่ไหม
รักโคตร
รักทากทากรักทากทากไม้สาม
ๆโอ้โหเปจาด
เปจ้า
ก็กูจุก
โอ้ย
เจ็บไปทั้งหัวนม
เจ็บไปทางหัวใจ
อะไรใคร
ไล่กู
ไล่เบลไล่เบลเดี๋ยวเขา
หนึ่งที
แตกว่าไอ้นั่นมันเล็ก
แหก แหกเออ
มันเอาไอ้ไอ้เล็กๆมา
แหกแหกหนึ่งแหกสองแหกสามสี่ห้าหกกูมาบ้านใหญ่สวัสดีครับพี่น้อง
แย่ว่ะ สวัสดีด้วยค่ะ
โอ้ยปั่นแตก
สวัสดีครับพี่น้องอวก
ไม้ที่ซอย
สี่ ไม่นะฉันกำลังจะตานช่วยด้วยอานนท์
มาที่สี่ ไม่มีใครช่วยแกได้แกต้องช่วยตัวเอง
โอ้ ย
เฮ้ยสามเครื่องว่ะเบลจูสามเครื่องว่ะ
โอ้ย
ก็ฝั่งตาดำมันไม่มาไล่เขาไง
โอ้ยโอ้ยฉันกำลังจะตายช่วยฉันด้วยเฮีย
ใครจะไปช่วยแก
โอ้โหไม้ที่ห้าอะไรกันครับเนี่ยไปไม้จอด
อะไรกันเนี่ยเขาไปหมดแมปแล้วครับ
โอ้ยค้าง โอ้ยค้างโอ้ยค้างโอ้ยค้างแหลกกระตุกแหลกเครียดขอละจัด
พออีเบลกระตุกฉันก็จะฉันก็จะลื่นไหลมันจะลื่นไหลอีเบลก็จะกระตุกเว้ย
จุกสามเครื่อง
สามเครื่องเลยนะเว้ย โอ้ยอะไรนักหนาวะ
ห้องวี
เบลสวยน่ารักแล้ว
เขา เขาไม่มี Borrowed Time นะเขาบอกเลย
ฉันรู้เฟิงหมิงก็ไม่มีบอลลูกค้าหรอก
มีแต่เขาไม่เอามา
มันวางตรงแถวแถวบันไดระหว่างทางขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสอง
เห็นอยู่เขาเห็นหมดทุกอย่าง
เพราะว่าอ้ามันมีไอ้นี่ไงแล้วตุ๊กตา
ตาดำ
เรดไม่ใช่เรดแบล็ค
มา เออ
มาไล่กู
ไอ
เบดเมนต์มาเจนมา
เควิ่งอยู่
หยุด มันไปเอาแท็บมาเพิ่มลง basement
หยุดเอาแท็บมาวางตรง basement ฉันเกลียดแกอีอ้วน
มันกลัวมันเกลียดกู
มันวางมันวางหน้า basement
โอเคเดี๋ยวต้องระวัง
อีเดาไว้มันย่ออยู่อะ
มาไล่กูอีสันขวาน
แป๊ะเลยเจนแป๊ะเลย
ไปเอาแท็บมาเพิ่มอีกแล้วมึงอ่ะกวนตีนแล้วมึงอ่ะ
กูแขวนหนึ่งเครื่องด้วยเว้ย
มึงอ่ะกวนตีนแล้วไอ้สัตว์อะบอกเลย
เฮ้ยฉันวิ่งมาแบบไม่โดนแถบได้ไงวะ
ไล่กู Come
Come on boy
มึงมึงช่วยกูติดบลูทูธ
on
ระวังแถบระวังแถบข้างบน
เลยสัตว์
มันกลับไป
มีสองอันนะ
อ่ะงอนแล้ว
อ้าเจนปลดแท็บให้หน่อย
เดี๋ยวกดยังไงวะ
กดคลิกซ้าย
ไปเร็ว บร
อะไรวะ
มาไล่เบลต่อใช่ไหม
เออ
เขากลับไปปั่นเครื่องเดิมก่อนเครื่องเดิมเขาห้าสิบแล้วอะ
เอาเหี้ยไม้ที่หก
มาดิมาไล่มา กูใส่ยอมโดนตีให้แล้วนะ ยังไม่ไล่กูอีกอีเหี้ย
อะไรกันครับเนี่ย มันไม่สนใจฉันด้วยซ้ำอ่ะเหี้ยว่ะ มันไม่ตีฉันด้วยซ้ำ
มันไม่มาไล่เขา
มันไม่สนใจเขาด้วยซ้ำมันเขายืนอยู่ข้างบนเนี้ยมองหน้ามันอยู่เมื่อกี้ก็อยู่ข้างๆเนี่ย
ไม่ จะเฮลเสร็จแล้วไม่
โคตรเมินอ่ะ
ห้องวีอีกเอา my god
ไปก่อนไปก่อน
ไม่
ไม่
อ้ามอีดอก
ขอตัดเครื่อง
แทบ เห็นนะเห็นนะ
ฮิว
เห็นนะ
ฮิวหน่อยอ้ามฮิวเอ้ยฮิวหน่อยเจนฮิวหน่อยฮิวหน่อย
แล้วทำไมมึงต้องมาหากูวะ
เห็นนะมึงวางแถบไว้สัตว์
ก็มันไม่ได้มาหามึงมัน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 โซนเพื่อน
ไม่กูถามว่าทำไมมึงต้องมาหากูกูไม่อยากฮิวมึง
กูเห็นว่ามึงวางแถบตรงนั้น
ทำไม
ไปช่วยเพื่อนเร็วไปช่วยเพื่อน
นะเพื่อน
มึงไม่เอาแต้มเหรอ
จำแถบเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย Rescue friend หยุดข้ามไอ้เหี้ย
กูเรียกมันอยู่
หยุดเหี้ย วู้มึงไม่มีทางได้ตีกูหรอกไอ้อ้วน
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันกำหมัดแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
ไปเร็วโบร
เดี๋ยวกูถอนแท็บให้
ถอดแล้ว
ไล่ โดนฉันโว้ยไอ้อ้วน
ไปไป
นี่
มันเอามึงเจน
ใช่เหรอมันไม่เอาฉันมันเอาฉัน
ไอ้เหี้ยแล้วเอาพวกกูเนี่ยแหละ
เอากูแล้ว
มันเกลียดฉัน
เอาเอากู
มันเกลียดฉัน
เอากูอย่าเปิดแท็บตรงนั้นอีโง่
อะไรวะดาไว้ดาไว้มันดาไว้มันอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่รู้มัน
มาเอากูมา มาเอากูมากูอุตส่าห์เปิด
ใครเขาปั่นเครื่องนั้นวะ
ไม้หมูเออกูลืมไปว่าเบลแม่งเล่นแล้วนี่หว่า
เบลมันเล่นมาหมดแล้ว
กูเล่นไปหกไม้
ทุเรศ
มันไม่มาไล่อะค่ะ
เขาปั่นอยู่ตรงใกล้ๆและแมสใกล้ๆและข้าวโพดนะ
มานี่มานี่มานี่ เขาไม่ได้แต้มจุกเลยอ่ะ มันไม่มาไล่อ่ะ
กูก็ไม่ได้แต้มจูกูปะ กูแต้มแต้มช่วยเพื่อน
ไม่วะ
กู rescue in the basement สองรอบแล้วนะ
มันไม่มาไล่อะเขามองมันแบบมองทุกอย่างทุกการกระทำของมันอะ
เอาไล่กูอีกแล้ว ไล่กูอีกแล้ว
มันไม่รักมึงไงอ้ำรักไอ้เบลมากกว่ามันมันกูบอกแล้วมันแฟตและเกย์
เขามองแบบมองตั้งแต่ตอนปั่นตั้งแต่เกิดมาก็มองมันอะ มันก็
ฮะ
ทุเรศ
ไม่มาไล่กูกูเดินไปหามันแบบโง่ๆเลยมันก็ไม่มาไล่กูเนี่ย
มันไม่ชอบคนมีความ มัน
ก็มันรัก
กูปั่น
รู้ไว้ว่า
กูไง
ไปกูมองไปมันก็ไม่มาไล่กู
มึงห้าวตี
มันรักฉัน
มันรู้ว่ามึงห้าวตี กูเห็นมีคนวิ่งมาทางนี้หนึ่งอัตรา
มันรักกู
คือไม้โอ้โหไม้เปอีกแล้วอะไรเนี่ย
มึงเพื่อนบอกให้ฮิว
หนังหมาขึ้นแล้ว
กำลังเดินมา กำลังเดินมา
มาทำไม
กำลังเดินมา
มันหนีมันหนีเขามันหนีเขา
ฮัลโหล ถอยลีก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  ลีกทาง
ดีครับลีกลีกลีก มาไล่ดะไว้
โอ้โห
มันรักดะไว้ไอ้สัส
เอ้ยไม่เคยรักหรอก
มันก็ไม่รักกูเหมือนกันแหละมึงมันตีกูรอบเดียวแม่งก็ไม่สนใจกูอีกเลย
มันรู้ว่าคนมันรู้ว่าคนมีตาดำห้าวตีนเว้ย
ได้กูปั่นไฟหน้าด้านต่อไอ้สัส
ไปกูหน้าด้านด้วยอ่ะ
นี่ เออดีมาก
กูปลดแถบห้องวีละ
ทุกคนเขากำลังลุกแข่งกัน
อะไรจะหลอกไฟกูหรอมันไม่มาไล่กูเลย
อ้ามากูมาล่อตีนเป็นเพื่อนมึงมา มันมาแล้วมันมาแล้ว
ดีมากเพื่อนมีตันตู้
ปิดแถบตัวเองเหรอวะ
มีตันตู้มีตันตู้
เฮ้ยมันไล่มึงว่ะอ้ำ
จบแล้วบอกด้วยนะ
ได้ได้ได้
Come on again please
ขมวนบวย
ไม่ใช้ไม้
ตอกย้ำความเจ็บปวดของกูเหรอ
<laughs> โอ้นางมาขึ้นด้วย
สอบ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  อ้ำลากไปดูที่อื่นได้ไหมอ่ะเดี๋ยวกลับไปปัก
ไม้หมู
อ่ามีไม้มีแมทแค่ตรงหน้าบ้านใหญ่อันหนึ่งอะที่ยังไม่ได้ใช้ไม้นะ
โอ้โหไม้มี
มีบ้านเล็กที่ยังไม่ได้ใช้ไม้ด้วย อย่างน้อยฉันก็เหลือไม้ที่มันเป็น safe zone นะ
เออเออเออก็ดีก็ดี เอ้
แล้วก็มีแมทวนแมทวนแมทวนยังไม่ใช้ตรง
ย
โอ้โห
เอ้
ไม่มีไม้ให้กูเล่นเลย
ยลงหน้ากันเลยเว้ย
คือเขาเดินไปโล่งโล่งแบบ
อ้ามฉันมองแกอยู่ฉันจะรอช่วย
ห้องวี
โล่งโล่ง
แก ฉันปั่นแตก
เฮ้ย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 โอ้โหคิดว่าแถบแม่งยังไม่ปลดไอ้สัส
ฉันปลดไปแล้วเพื่อน
ปลดไปแล้วมาปลดมาปลดไอตอนที่ไม่อยากให้ปลดอ่ะ
อืม เจนมารอ standby เป็นเพื่อนกูหน่อย
ฉันอยู่ตรงบ้านใหญ่เลยเนี่ยไอตรง basement อ่ะ
ไม่ใช่อะไรคือมันไม่มีไม้เลยเว้ยกูเดินไปตรงบ้านใหญ่ไม้หมู
อยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
อะไรอะมันจูบเหรออ้ำ
มันก็ไม่มีไม้กูเดินแบบเส้นตรงก็ไม่มีไม้
อ๋อไม่ได้จูบ จูบไหม
อ้าว
โอ้โห
เดี๋ยว
ยืนจูบเชียว
อ้าว มาช่วยได้มีแทงหลัง
มาแล้ว
ฮันเน่
ไม่ได้มีแทงหลัง
มึงวางหาพ่อมึงเหรอ
ฉันตี
แล้ว
โอ้ย
อ่ะเจน
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
ไปช่วยเจน
เจน
หนีไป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 ก่อนหนีไปก่อนอ้าม
เจนคานขึ้นมาสิ อ้าวมันมีแทงหลัง
เอ้ยไม่ได้
อ้าม
อีกทีนึงอีกที นึงขออีกทีนึง
โอ้หนึ่งที
มาไล่เบลมาไล่เบล โอ้ยฉันไม่เห็นแถบตรงนี้ฉันเห็นแต่อันนู้น
กูเห็นนะว่ามึงวางไอ้สัตว์
ที่ที่ที่ขออีกที
มันกลับมาแล้วไอ้อ้วนมันเก็บแถบด้วยไอ้อ้วน
มันกลับมามันกลับมา ถ้ามันอุ้มเจนมันอุ้มเจนแล้วลงมาเลยมันลงมาเลยลงมาเลย
เกือบติดแท็บอะไรเหี้ย ทีนึง
มันเกลียดฉันเว้ยเพราะฉัน rescue rescue friend
สองคนเลยสองคนเลยมีแทงหลังสองคนเลยบอกเลย
เออ
ช่วยอ้ำก่อนก็ได้ วราพร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแทงหลังน่าจะทัน
ซาลาเปา
คนมีแทงหลังอะ
แอะ
คนมีแทงหลังทำไมไม่บอกให้กู
กูไม่รู้กูไปแล้ว
มึงมีแทงหลังอ่ะ
ไม่ไม
อ้าวแทงหลังหมดอ้าวแทงหลังหมดอ้าว
่ อ้าวแทงหลังกู ขยะ
โอ้
spacebar ขยะ
โอ้ spacebar ขยะ
แทงหลังกู เอ้า
เอ้าอะไรแทงหลังหมดเหรอ
อ้าวแทงหลัง แทงหลังสีอะไรของอ้ำอ่ะ
สีม่วง
เออเออได้อยู่นี่
ไม่ได้อะดิ ไม่ใช่อะไร
ทำไมทำไมไม่ได้
แทงหลังมันหมดอะ หมดเลยชิบหายเลย
โอ้
เป็นเหี้ยอะไรวะ
กูสงสารเดอะไว้ว่ะเดอะไว้ let's go
ไม่ต้องสงสารมัน เอ้ามันติดแถบเลย
โอ้ยน่าเกลียดไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรแรงน่าจะขึ้น
ก็แรงขึ้นแหละแต่ว่าแบบ
ไม่ขึ้น
กูอยากออกประตูกูไม่ได้ออกประตูมาสามสี่ตาแล้วนะ
เฮ้ยจะไปช่วยได้จะไปมีตันตู้อยู่
เออ
ลงมาละกำลังมาลงมา
แถบเดไว้แถบ ประเด็นคือไอ้เฮียนี่มันมันมันแคมป์แถบไง
กำลังมองเดี๋ยวไป
มันยาก
ใช่แคมป์แถว
มาละมาละ
เออ เออกูจะตายแล้ว
เจนเข้าตู้ เจนต้องเข้าตู้ เจนมีแทงหลังเจนต้องเข้าตู้ เอ้ย
กูแทงหลังกูหมดแล้วกูมีแทงหลังหนึ่งเฉยๆ
อ๋อ
เสียงเสียงดังนะเสียงดังนะ
เพื่อนเข้าตู้อยู่ เจไอไอเบลมันเข้าตู้ไม่ได้
อย่าอย่ามองตู้กูแบบนั้น
ไปไปไป
เออสวย
วิ่งสิวิ่งลอรี่วิ่ง
มึงไม่วิ่งไง
ที่ลอรี่ไม่วิ่งไอสัตว์ ข่วย
ไปเลยเลยออกสองออกสองออกสอง
ออกออกเลยออกเลยออก
มีคำถามว่าประตูอยู่ไหน
จะเอากูไปไหนเนี่ยเอากูลง basement สิกูรัก basement
แคมป์แถบแล้วยังแคมป์แบดมินอีกอีกสักเนี่ย
อ่าอีเวน
โอเคกูเจอประตูละ ไอชิบ
ถ่วงเวลาโดยการโดนอุ้มอีดอก
เอามาได้เพื่อนอีกคนนึง
โอเค ไล่ที่ไล่ที่ไล่ที่เฮีย
ไล่มิสเตอร์เดอะไวท์
ประตูอยู่คนละฟากกันใช่ไหม
ใช่
ไล่เป็นเจ้าที่เลยค่ะ ไปครับออกครับ
คดีพีค
สวยน่ารัก
คดีพีค
ฉันเกลียดอ่ะ
เนี่ยเขาใส่ตาดำมาแล้วมันก็ไม่มาไล่อ่ะ
เกือบอัพเป็นแรงแรงที่หกแล้ว อีกนิดเดียว
ต่อไปแข่งไปไม้ละ